เก็บไข่หอยเขาเก็บจั่งใด คลิปนี้มีคำตอบเด้อพี่น้อง เกษตรบ้านนามาแล้ว สวัสดีพี่น้องปองปายสุปูทุกคนนะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่ง วิธีการเก็บหอยเชอรี่สีทองนะพี่น้องเก็บจั่งใดให้มันบ่ตายครับเก็บจั่งใดเก็บเวลาใด วิธีการเก็บก่อนที่สิเก็บเบิ่งอิหยังมันนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมีคำตอบครับ อันดับแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเอาเทคนิคต่างๆมาฝากนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยครับผม นี่ครับ นี่ก็สิเป็นบ่อสาธิตนะครับเนาะเลี้ยงศึกษากันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ วิธีการสังเกตเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งนี่ครับ นี่ไข่เมื่อคืนนี่ครับให้เบิ่งว่าไข่เมื่อคืนเป็นจั่งใดครับ ไข่มันสิออกแดงๆออกแบบ ยังบ่ทันสุกเด้อพี่น้องเด้อ ไข่เมื่อคืน มันสิเป็นแบบ เป็นน้ำอยู่เด้อพี่น้องยังแบบแดงๆยังบ่ขาวนะครับ การสังเกตเด้อพี่น้องให้เบิ่งแบบ ความขาวของมันครับ ประมาณครึ่งต่อครึ่งนะพี่น้องนี่ครับ แบบนี้ครับเก็บได้เลยครับนี่ อันนี้ยังเก็บบ่ได้นะครับอันนี้ยังเก็บบ่ได้ไข่เมื่อคืนนี่ครับ นี่ครับยังเก็บบ่ได้ นี่ก็ยังเก็บบ่ได้ครับใหม่อยู่ครับ ไข่เมื่อคืน นี่ครับ ยังเก็บไม่ได้นะครับ นี่ยังเก็บไม่ได้การความขาว ของมันนะพี่น้อง ยังเก็บไม่ได้นะครับ นี่ครับเขาหา เกียงหาอิหยังก็ได้ครับให้มันแบนนะพี่น้องอันนี้ นายเกษตรก็ใส่ตัวนี้ครับใบมีดยินเล็ดนะครับ บางสุดครับเพื่อลดการ เสียนะครับ แสะไปเลยครับนี่ครับ แสะไปเลยแล้วว่ามันตกนะครับนี่ ขูดไปแล้วครับแต่ว่าต้องเอาย่ามมาไปโกนอีกนะครับเด้อ ห้ามมาไปใส่ต่อแสะไปเลยครับปุ๊บหาอย่างร่องก็ดีครับ ปุ๊บนี่ พอแสะแล้วครับ เลือดมันสิบ่ติดนะครับ ให้เบิ่งว่า ให้มันมันสิแห้งอัตโนมัตินะพี่น้องเลย พลิกเบิ่งให้เบิ่งครับ นี่ครับ มันสิเป็นลูกตัวอ่อนอยู่ข้างในครับ มันสิบ่ตายเวลาเราแซะมันก็สิโดนเปลือกมันก่อนนะพี่น้อง ตายก็อาจสิตายบ่หลายแล้วพี่น้องเด้อนี่ครับ วิธีการเก็บ ให้ มีความสีขาวประมาณครึ่งหรือเกินครึ่งนะพี่น้อง นี่ครับจะเห็นลูกมันครับนะครับ มันสิดิ้นน้อยๆน้อยๆนะครับ เก็บแล้วไปไสครับเก็บแล้วไปไส เก็บแล้วเราก็สิไป ห่อผ้ากระดาษทิชชู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้คือวิธีการเก็บนะพี่น้องเนาะ ห่อกระดาษทิชชู่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเสียวขอดาว เดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่แป๊บนึงนะครับพี่น้องเด้อ หาอุปกรณ์ที่มีอยู่เด้อพี่น้องง่ายๆครับพี่น้อง บ้านๆเลย นี่ครับกระดาษทิชชู่มานะครับ เอาวางไปเลยครับ การวางนะพี่น้องเฮาสิวาง จังใดจังสิปลอดภัยครับสิวางจังซี่นะครับ นี่ครับไข่มันครับ สิวางตัวที่เราแกะมานะครับเอาตัวนี้ลงนะครับเด้อ เพราะว่าตัวที่มันแตกมานี่มันพร้อมสิหลุดแล้วครับ วางไปเลยครับนี่ เฮาสิวางความว่างง่ายได้เบิดพี่น้องอันนี้ได้เกษตรเอาวางความนะครับเพราะว่าข้างบนมันยังบ่ทันแตก แล้วก็ปิดไปเลยครับปิดไปเลย ไปเลยนะครับเนาะ ปิดแล้วไปใช้ครับเฮาก็สิไปไว้กวดน้ำเอาไปไว้ ถ้วยนะครับเด้อ นี่ครับไว้ถ้วยน้ำนะครับนี่ ถ้วยน้ำแล้วก็วางใส่กันมดขึ้นนะพี่น้องเด้อแล้วก็มีน้ำนะครับเนาะ เอาทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วันนะพี่น้อง สองสาม วันได้แล้วเราก็มาแกะเบิ่ง หลังจากที่เรา ห่อแล้วเด้อพี่น้องเราก็สิมา มาพีเบิ่งครับ ว่ามันแตกไข่แตก ออกลูกหรือยังครับ ค่อยๆพีเด้อพี่น้อง นี่ครับ ถ้าพี่น้องว่า สะดวกนะครับอย่ามันเหี่ยเนาะ นี่ครับคือการเพาะไข่หอยเชอรี่สีทองนะพี่น้อง นี่ใส่ทิชชู่มันก็จะค่อยๆแตกออกมาเป็น ไข่นะครับเนาะ นี่ครับ แล้วก็ซอย ทำขอดมันอย่างน้อยนะครับ ค่อยๆพีครับ ต่อไปครับพี่น้องต่อไปต่อไป เบิ่งไข่หอยเชอรี่สีทองอีกนะครับ นี่ครับไข่ออกมาแล้วโอ้โหเต็มเลยพี่น้อง นี่ครับก็คือวิธีการเพาะเนาะครับเนาะ เพาะจังใดให้ได้ไข่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเต็มเลยครับ แล้วก็เทไปเลย ครับเทกระจายลงไปเลย ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับก็จะเป็นกล่องโฟมเก่าๆก็ได้นะครับ หรือเป็นถาด ค่อยๆทำคลอดหอยนะครับก็เรียกทำคลอดหอย เอาให้เบิดนะครับพี่น้อง อย่าให้เหลือครับเสียดายครับ หนึ่งชีวิตมีคุณค่าด้วยพี่น้องเด้อ ไข่หอยก็เช่นกัน คนต่างรักชีวิตนะพี่น้องเนาะ นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ก็คือกันครับเทเลยครับ แต่ถ้ามันบ่ได้ไข่เขาก็ไป เทาะใหม่ครับ เทาะใหม่ต่อไปพี่น้อง ขออนุญาตนะครับเด้อใช้มือมือเดียว เบื้องคอนี่ครับลายบันไดครับ โอ้บอกยางหลายเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ทำคลอดหอยนะพี่น้องนะ แล้วก็ค่อยๆพีมันออกครับ พีมันออก เทเลยแบบนี้ เทกระจาดเลยครับ ต่อไปครับ อ่าพี่น้องเห็น นี่ครับ ต่อไปครับ นี่ครับวิธีการเพาะไข่หอยเชอรี่สีทองนะพี่น้อง เพาะง่ายๆครับ นี่ครับ ค่อยๆเคลียร์ อ่าอันนี้ครับเคาะไปประมาณเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นเราก็เสียไปใส่น้ำครับพี่น้อง เคาะไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับหลังจากที่เรา ทำการทำคลอดให้หอยนะพี่น้องเด้อ สิเบิ่งว่ามันกำลังใหญ่ครับ กำลังเป็นตัวอ่อนครับพี่น้อง ซูมให้เห็นไกลๆเลยครับ พร้อมที่จะลงทะเลแล้วพี่น้อง อืมครับ มันดิ้นครับ ขั้นตอนหลังจากนี้นะครับพี่น้องเฮาก็สิ นำพาหอยลงทะเล ครับหลังจากที่เฮา ทำคลอดหอยเนาะพี่น้องเด้อ เราก็เอามาลงบ่อเนาะพี่น้องเนาะ บ่อเฮาสิเป็นอิหยังก็ได้ครับพี่น้องบ่มีข้อจำกัดครับมันให้มันจับ ให้มันฟื้นโตก่อนครับก็คือการเอาลงน้ำครับ มันอาจสิบ่ได้ คลอดแล้วอาจสิบ่มีน้ำครับให้มันกระชุ่มกระชวยก่อนนะครับ นี่ครับวิธีการสังเกตสังเกตมองได้พี่น้อง นี่ครับสังเกตที่มันจับขอบบ่อแล้วพี่น้อง ถ้ามันจับขอบบ่อแสดงว่าตัวนั้นรอดครับพี่น้อง รอดสูงนะครับนี่ครับ ตัวใดที่มันลอยครับพี่น้อง โอกาสรอดสูงตัวใดที่มันจมเนาะพี่น้องเนาะนี่จับขอบบ่อพี่น้อง จับขอบบ่อมาเลยนี่อันนี้คือรอดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ รอดแน่นอนเลยพี่น้องนะ ตัวใดบ่จับขอบบ่อก็รอดด้วยกันนะพี่น้อง นี่ครับมันก็สิลอยอองลองอองลองเดี๋ยว สามมือนะครับเดี๋ยวเราก็สิให้ อ่า แนวเกาะมันครับก็คือหากไม้ราก อิหยังก็ได้ครับ สิเป็นจอกแหนสิเป็น หากผักบุ้ง นะครับเอามาลงให้มันครับให้มันเกาะครับมีที่พักเกาะครับ ลงลงเลยมือแรกก็ได้ครับมันสิได้มีที่พักครับ มันจำเป็นต้องสองสามมือเนาะเราก็สิให้อาหารพุ่นละอาทิตย์หนึ่งพุ่นละพี่น้อง นี่ครับ นี่คือคือขั้นตอนการ เพาะนะครับเริ่มตั้งแต่การเก็บด้วยพี่น้อง ในคลิปนะครับก็มีบอกให้เบิดครับในการเพาะเลี้ยงจังไดเฮ็ดให้ ได้ไข่จังไดให้ออกไข่หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ออกบ่หยุดบ่หย่อนเลยพี่น้อง ออกตลอดเลยครับ นี่ครับเพาะไข่เดี๋ยว เพาะมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ซ้ำใหญ่กว่าหัวไม่ขีดแล้วครับ อันนี้อนุบาลบ่อที่สองครับอนุบาลบ่อสองครับ อันนี้คัดเอาพ่อแม่พันธุ์เลยพี่น้องออกแล้วครับ คัดเอาพ่อแม่พันธุ์อันนี้ก็พ่อแม่พันธุ์สามบ่อพี่น้อง นี่ครับ สีแดงเข้มเลยพี่น้อง อันนี้สีเหลืองครับพี่น้อง ความแตกต่างนะครับ การเลี้ยงกล้องโฟมความสูงแสงแดดบ่ถึงนะครับ อันนี้แดงแจ๋วเลยครับเข้มครับพี่น้อง นี่ครับสามบ่อครับพ่อแม่พันธุ์ของเรานะครับนี่ก็ อนุบาลหนึ่งเดือนนะพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่งอนุบาลครับสองวันนะพี่น้องเลย ใครมีคำถามอย่างก็ทักเมนได้เลยครับ จบคลิปนี้ครับบ่มีอย่างหลายมีประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับพี่น้องเกษตรทุกท่าน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับรักทุกท่านคิดถึงทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปสาธุเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ